อายตนะคือจุดตั้งต้นของปฏิจจสมุปบาทดูก่อนพิขุทั้งหลายเมื่อมือทั้งหลายมีอยู่การจับและการวางก็ปรากฏเมื่อเท้าทั้งหลายมีอยู่การก้าวไปและการถอยกลับก็ปรากฏเมื่อข้อแขนขาทั้งหลายมีอยู่การคูเข้าและการเหยียดออกก็ปรากฏเมื่อท้องไส้มีอยู่ความหิวและความระหายก็ปรากฏ ข้อนี้ฉันใดดูก่อนพิกูทั้งหลายเมื่อจักขู่มีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะจักขูสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อโสตะมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะโสตะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อคานะมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อชิวหามีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อกายะมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะกายะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อมโนมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนพิกูทั้งหลายเมื่อมือทั้งหลายไม่มีการจับและการวางก็ไม่ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งหลายไม่มีการก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่ปรากฏเมื่อข้อแขนขาทั้งหลายไม่มีการคู้เข้าและการเหยียดออกก็ไม่ปรากฏเมื่อท้องไซไม่มีความหิวและความระหายก็ไม่ปรากฏนี้ฉันใดดูก่อนพิกูทั้งหลายเมื่อจักขูไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะจักขูสัมผัสเป,ป็นปัจจัย เมื่อโสตะไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะโสตะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อคานะไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อชิวหาไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อกายะไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะกายะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อมนโนไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะมนโนสัมผัสเป็นปัจจัยฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนพิกุทั้งหลายเมื่อมือทั้งหลายมีการจับและการวางก็มีเมื่อเท้าทั้งหลายมีการก้าวไปและการถอยกลับก็มีเมื่อข้อแขนขาทั้งหลายมีการคูเข้าและการเหยียดออกก็มี เมื่อท้องไส้มีความหิวและความระหายก็มีนี้ฉันใดดูก่อนพิคุทั้งหลายเมื่อจักขุมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อโสตะมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะโสตะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อคานะมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อชิวหามีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อกายะมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะกายะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อมโนมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนพิขูทั้งหลาย เมื่อมือทั้งหลายไม่มีการจับและการวางก็ไม่มีเมื่อเท้าทั้งหลายไม่มีการก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่มีเมื่อข้อแขนขาทั้งหลายไม่มีการคูเข้าและการเหยียดออกก็ไม่มีเมื่อท้องไซไม่มีความหิวและความระหายก็ไม่มีนี้ฉันใดดูก่อนพิขุทั้งหลายเมื่อจักขุไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อโสตะไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะโสตะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อคานะไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อชิวหาไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายะไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะกายะสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อมโนไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะมะโนสัมผัสเป็นปัจจัยฉันนั้นเหมือนกันดังนี้แล